สวัสดีครับ GG Enjoy ครับ
Check this out.
และก่อนรับชมคลิปนะครับผมจะบอกว่าตอนนี้นะครับผมได้ทำคอร์สเรียนสอนตัดต่อออนไลน์นะครับผมจะบอกเลยว่าดูตอนไหนก็ได้นะครับโอ้บอกเลย
ถูกด้วย
ดูครบจบแล้วผมการันตีครับตัดต่อเป็น 100% ชัวร์ชัวร์เลยเพราะว่าสอนตั้งแต่พื้นฐานเลยนะครับผมบอกเลยว่าใครไม่เป็นเลยมาดูผมปุ๊บดูเป็นตัดต่อได้แน่นอนนะครับสำหรับมีโปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ด้วยนะราคาสำหรับนักเรียนนักศึกษานะครับอยู่ที่
799 บาทและเป็นคนปกติ
799 บาทครับผม ใช่ถ้าเกิดเป็นคนปกตินะครับทั่วไปก็ 999 บาทนะครับผม วันนี้นะครับโอ้โหบอกเลยว่ามีคนขอมาเยอะมากๆเป็นคลิปเกี่ยวกับการเตะฟุตบอลนั่นเองครับผมโดยในวันนี้เฮ้ย อะไรเนี่ย
แข็งแรงไงแข็งแรงไง
เตะฟุตบอลเขาไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้น
อ๋อแข็งแรงอ๋อ
วันนี้มีโค้ชนายมาด้วยนะครับฝากไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ที่โค้ชนายด้วยนะครับผมวันนี้เดี๋ยวพี่มี challenge เล็กๆ
ได้
เกี่ยวกับการเตะฟุตบอล
ได้มา
อ่ะ ถามก่อนว่านายเดอกบอลเป็นปะ
ดอกบอลไม่เก่ง
ฮะ
ดอกบอลไม่ได้เลย
โชว์
ดอกบอลเนี่ยจะไม่ได้เลยแต่เตะได้
เฮ้ยห้ามใช้มือเฮ้ยห้ามใช้มือ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงฮะนี่ไงนี่ไงนี่
เฮ้ยได้อยู่มาห้ามใช้มือห้ามใช้มือ
แต่ดอกตะกร้อได้
ฮะอ่ะงั้นดอกแบบตะกร้อ
ดอกตะกร้อ ดอกตะกร้อนะ
อ่ะ
อย่าพึ่งแป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ย
มันต้องโยนไงตะกร้อต้องโยนนะ
โยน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 
ตะกร้อนี่ดอกได้ตะกร้อนี่ดอกได้เยอะ
ได้ โยน
นี่ไงตะกร้อเนี่ยดอกได้ทั้งวันอะตะกร้อ
อ๋อ
นี่ไงเนี่ย ดอกได้ดอกได้
เฮ้ย ถือว่าใช้ได้ใช้ได้อันนี้เป็นทริคเล็กๆเป็นทริคเล็กๆสำหรับคนเริ่มแบบเตะบอลหรืออะไรเนี่ยนะ
อ่า อ่า อ่าได้
อันนี้เป็นสูตรเลยนะ
อ่า
สูตรเนี้ยมาจากมาร์กอสคาฟู
เออ
รู้จักปะ
ไม่รู้
มาร์กอสคาฟูคือแบ็คขวาทีมชาติบราซิล
อ๋อ
ตอนนี้เขาเลิกเล่นไปแล้ว
น่าจะ
คือ ยุคโรนัลโด
ยุคอ๋อยุค
เขาสอนง่ายมากเว้ย
อ่า
ปกติแล้วแบบคนสอนแบบว่าอู้ต้องเขี่ยต้องจับบอลแบบไหนอะไรยังไงแต่คนนี้เขาสอนง่ายมากทำยังไงรู้ป่ะจับอย่างนี้
อ่า
นี้ นี้
อ๋อ
แค่นี้แค่นี้เว้ย
แค่นี้ก่อนเลย
ใช่คือยืนเตะไปอย่างเงี้ย
อ่า
ยืนเตะไปอย่างเงี้ยยืนเตะไปอย่างเงี้ย
ง่ายมากเลย
แค่นี้ใช่ซ้าย ขวาเนี่ยแล้วก็จับแล้วก็จับจับเลยนะเพื่อที่เราชินพอเราฝึกไปสักพักหนึ่งนะครับเราจะได้แบบ
อ่า อ่า อ่า
แต่ว่าไม่ต้องก็ได้
อ๋อไม่ต้องเลย
ไม่ต้องแล้วคือเราจะรู้สัมผัสหน้าเท้า
อ๋อ
ว่าเราสัมผัสเป็นแบบไหน
ว่าตรงไหนมันดี
ยังไงบ้างใช่เราจะรู้สัมผัสหน้าเท้าทีเนี้ยตามที่แบบว่าตามนักเตะระดับโลกคนไทยเองก็ได้ใช่ป่ะ
อ่า อ่า
การจับบอลน่ะเวลาเขาเปิดมาโด่งๆเงี้ยสมมตินะเดี๋ยวจะทำให้ดูปุ๊บเขาจะจับแล้วก็ลงแล้วก็เล่นต่อ
อ่า อ่า อ๋อ บางคนอาจจะมีการพักอกพักอะไรแต่บางคนเขาเก่งเท้าเขาก็จะจับอย่างนี้
ใช่ ใช่ ใช่มันอยู่ที่ส่วนลูกมาทางไหน
อ่า
เดี๋ยวนายโยนมานายโยนมาให้พี่
อ่าเนี่ย ถ้าเกิดไปถึงนี้ก็
ใช่เข่า
จะเอาเข่ารับ
ได้คือการจับบอลนะครับเทคนิคมันก็คือง่ายๆจับยังไงก็ได้ให้พร้อมเล่นเลย
อืม อ๋อ
เขาเรียกว่าแต่งตัวไม่ต้องแต่งตัวเยอะ
อืม อ่า
อย่างนายลองโยนมา
อ่า
มุด ปุ๊บจับปุ๊บแล้วผมก็เล่นคือสามารถเล่นต่อได้เลยไม่ใช่แบบว่า
อ๋อไปต่อเลย
อีกวิธีหนึ่งถ้าเกิดโยนแบบเมื่อกี้
อ่า
ปุ๊บก่อนจะจับปุ๊บปุ๊บก่อนจะแบบมันจะมีการแต่งตัวให้ลูกบอลมันนิ่งการจับบอลที่ดีคือการจับบอลปุ๊บเล่นต่อได้เลย
อ๋อ เล่นต่อเลย คือจับไม่เหมือนผมอ่ะถ้าเกิดผมเตะกันนะพี่ก๊อฟโยนมา
ปุ๊บ
พี่ก๊อฟโยนมาเพื่อผมจะจับแบบว่าเหมือนบทดอดตะกร้อบ้างไม่ค่อยจับหลังตีนถ้าเกิดหลังตีนอ่ะเราไม่เก่งใช่
ได้ลองดูอีกทีหนึ่งแบบนายนะ
อ่า อ่าเพื่อเปลี่ยนแล้วไปต่อเลยคือมันแล้วแต่คน
ใช่จริงๆไม่มีผิดไม่มีถูก
อ่า
จับแบบไหนก็ได้แต่ข้อสำคัญเลยคือจับแล้วมันต้องสามารถเล่นได้เลยแค่นั้นเองครับทิ้งง่ายๆ
อ่า อ่า
วันนี้ สอนไปแล้วนิดนึงใช่ป่ะมาทำ
อ่าได้
challenge กับนายนิดนึงดีกว่า
มา
วันนี้จะมาแข่งการจับบอลกัน
ได้
แต่การจับบอล วันนี้
อ่า
จะไม่ใช้ลูกบอล
อ่า
ลูกบอลมันจะง่ายเกินไป
ได้
พี่จะใช้ลูกเทนนิส
ได้มา
พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมมา
เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ก่อนครับ นี่โดย พี่จะทำเป็นกลวยแบบนี้
อ่า
แบบนี้นะ ทำเป็นกลวยให้มันเป็นกลมๆแบบนี้
อ่า
นี่ ให้กลมๆประมาณนี้
อ่า
นะแล้วก็จะโยนลูกเทนนิสให้ได้
อ่า
สาธิตให้ดู สาธิต นายลองโยนไหมพี่
อ่า
คือจับยังไงก็ได้ให้ลูกเทนนิสอยู่เฉพาะในวงนี้
อ่ามา
ห้ามออกมา อย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้คือไม่ได้
อย่างนี้ไม่ได้อ่ะ อ๋อยี่แพ้ผมเลยยี่แพ้ผมเลยเข้าทางผมเลยยี่เข้าทางผมเลย
ใช่ คือจับยังไงก็ได้
อ่า
ให้ลูกเทนนิสอยู่ในวงมากที่สุด
อ่ามาเอากี่ลูก
2 นาทีดีกว่า
โอ้โหพี่นานอยู่นะ
นะ 1 นาทีครึ่งนาทีหนึ่ง
อ่ะได้
นาทีหนึ่งใครได้จำนวนลูกมากกว่าการชนะแล้วกันนะ
นาทีหนึ่งได้มา มา
อย่างที่บอกครับคือไปฝึกกันได้นะ
อ่า
จริงๆไปฝึกกันได้วิธีการจับบอล
คือการเล่น
ใช่
สนุกสนุก
ใช่พร้อมยัง
พร้อมมา
พี่เป็นคนโยนให้
ได้ ผมจะใช้ทักษะของตะกร้อเลยนะ
พร้อมไหม
พร้อม
1 2
โอ้ดีไง
ออก
เอาได้เอา
ได้
อยู่เว้ย อยู่
บอลจับเวลานะ
โอ้ออกเร็วเลยไปเท้าไปเท้าโอ้ไปเท้าไม่ได้ มาเอออยู่ไว้อยู่ไว้เอาออก โอ้ออกเลยเว้ย เอออยู่เว้ย เอออยู่เว้ย เอออยู่เว้ยอยู่เว้ยอยู่เว้ย
เริ่มชินเริ่มชินแล้วเริ่มเก่งเริ่มเก่งเริ่มเก่ง
มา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  เอ้ย โอ้ยออกเว้ย
เอ้ย
โอ้ยโอ้ยออกได้ไงวะ
เอ้ ย
เอออยู่เว้ย
ได้เก่ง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 
ชุบ อยู่เว้ยอยู่เว้ยชุบโอ้ออกเว้ย
เอ้ย
ไม่ออกได้ไงวะ ไม่ออกอยู่เว้ยอยู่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 โอ้โห
เอ้ย เวลาเป็นไงเวลาบอล
อีก10 วิพี่
มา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 
เอ้ย
โอ้ ดอกดอกโอ้ ดอกโอ้ ดอกโอ้
หมดเวลา
ได้กี่ลูกเมื่อกี้ลูกนี้มันอยู่ข้างใน มา
นับเลยกี่ลูก
ดูกัน ได้กี่ลูก 5
11 ลูก
ดูใกล้ๆ
11 ลูก
5 10 11 ลูก1 นาทีนายได้11 ลูกอ่ะทีนี้มาดูผมบ้างครับผม1 นาทีเหมือนกัน
มา
บอลพร้อมแล้ว
พร้อมครับ
พร้อมแล้วนับเวลานะ
ครับ เริ่ม
เฮ้ย
จ้า
เฮ้ย เออ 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 เฮ้ย เฮ้ย
มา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  เอ้
ได้
ย เอ้ย เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยลูกนี้มันเล็ก
มันเล็กใช่ เออ
เออ
เออ เออ
เออ
เอ
เออ
อออกไม่ออก
ครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้ว
เออ เออ
เออ โอ้ยวงนี้วงมันนี้เลย
เออ ก็ได้ผมมันเลือดออกไง
เออ เออ
10 วิสุดท้าย
เฮ้ย เฮ้ย
4 3 2 1 หมดเวลา
โอเค มาดูกันอันพวกนี้ไม่นับแล้วกันนะ
โอ้ได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่
เฮ้ย ถือว่ายาก
ยากลูกมันเด้งลูกมันน้อย
นะ ก็5 10 13 ลูกโอ้โห
โอ้ 13 ลูก ชนะผมแค่2 ลูกเอง
ช้างส่ง2 ลูกแต่ถือว่า นี่เป็นการ challenge ที่ไม่มีใครบอกกันก่อนเลย
ใช่มาถึงนัดต่อนัดถ่ายเลย
คิดมา คิดสดแล้วก็แบบไม่มีการซ้อมกันเลยนะโหแบบ
เฮ้ยก็สนุกไปหัดเล่นอยู่บ้านได้
ถือว่า ใช่อย่าลืมนะครับที่ผมสอนไปคือการจับบอล สำคัญที่สุดจับยังไงก็ได้ ให้สามารถเล่นต่อได้ทันทีไม่ต้องแต่งตัวนานนี่แหละคือการจับบอลที่ดีที่สุดนะครับผม
เหนื่อย
เหนื่อย
ร่างกายไม่ดี
สภาพไม่ดีสภาพไม่ดีต้องไปซ้อมมวยกับได้มั้งแล้วนะ แล้วผมก็ไปได้เล่นในช่องโค๊ชนายเยอะเหมือนกันนะ
โอ้ย
ดูไปดูได้เลย
เดี๋ยวเราดูคลิปต่อไปเนี่ยต่อยหน้าผมเละเลย
ไปดูได้เลยนะครับผม
เราดูนะรอดูได้
อ่ะสำหรับวันนี้นะครับฝากช่องโค๊ชนายด้วยนะครับผมอ่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วเจอกันคลิปใหม่สวัสดีครับ
บ๊ายบาย